เลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวครูกิน เดี๋ยวครูกินขนมจีบของครูก่อนงำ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 ฮ่าวิชาต่อไป <coughs> ครูขออนุญาตไอแป๊บหนึ่งนะคะ <coughs> วิชาต่อไปครูจะให้หนูเล่นฟรีสไตล์ เย้ แสดงว่าหนูก็ต้องวิ่งเล่นได้ใช่ไหมคะครู ถูกแล้วจ้ะ เย้ เดี๋ยวครูไปห้องผู้ห้องครูอย่าครูไปห้องคุณห้องพักครูก่อนนะจ๊ะ หนูอยู่คนเดียวได้ใช่ไหม ได้ค่ะครู หืม ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวครูจะคอยดูกล้องวงจรปิดนะจ๊ะ ค่ะ หนูสามารถคุยกับครูผ่านกล้องวงจรปิดได้นะ ค่ะ และอย่าออกจากห้องเรียนเด็ดขาดนะ ค่ะ ครูไปกินข้าวแป๊บนึงนะจ๊ะ ตื้อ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 อุ๊ย ยังเห็นมือครูอยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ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  เฮ้ย เราอยู่ห้องคนเดียวแล้ว เราได้วิ่งเล่นด้วยอ่ะ <laughs> เหลืออีกชอเหลืออีกหนึ่งวิชาเราก็จะเราก็จะได้กลับบ้านต้นไม้ของเราแล้ว ล่าล่ะ เอ๊ะ นี่มันเก้าอี้มาจากไหนเนี่ยนั่งดีกว่า ครูจะได้เห็นเราในกล้องหวัดดีค่ะครูหวัดดีจ้า ครูกินข้าวอยู่นะ ค่ะครู เดี๋ยวหนูจะเล่นบล็อกนี้นะ จ้า เล่นได้เลยนะจ๊ะ อืม แล้วก็เอาจะเราก็จะเอาบล็อกนี้ มาต่อกับบล็อกนี้ ชึบเอ้ย เฮ้ย เอาบล็อกนี้มาต่อด้วยกันแบบนี้นะคะ ชึบครูเห็นหนูไหมฮัลโหลครู จ้าครูเห็นฮึบ ได้เวลาเอา สีที่เราชอบไป วางแล้วสีน้ำเงิน ชึบ เสร็จแล้วบัลลังก์ของหนู ว้าว พี่ๆชอบกันไหมเอ่ย พี่ๆชอบไปโรงเรียนไหมหนูชอบไปโรงเรียนอย่าลืมนับด้วยนะว่าคำ ที่หนูพูดว่าหนูชอบไปโรงเรียนมีกี่คำ คอมเมนต์ด้วยนะคะหนูชอบไปโรงเรียนมากเลยหนูชอบไปโรงเรียน ครูมาแล้วจ้า ครูได้ยินหนูบ่นว่าหนูชอบไปโรงเรียนหนูชอบไปโรงเรียนใช่ไหมจ๊ะใช่ค่ะ ได้เจอครูใจดีแบบครูอ่ะก็ดีแล้วตรีวิชาต่อไปวิชาต่อไปแล้วจ้ะ ปลูกดอกไม้ เย้ หนูชอบปลูกดอกไม้ที่สุดเลย เดี๋ยวหนูปลูกดอกไม้ก่อนนะคะครู หวัดดีเจ้านกฉันกำลังปลูกต้นไม้อยู่ดอกไม้อยู่ อือหือ เอาปุ๋ยมา ปุ๋ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ปุ๋ย ปุ๋ย เสร็จแล้วค่ะครู ไหนครูเช็คงานหน่อย <gasps> สวยมากเลยจ้า เดี๋ยวครูติดก่อน ชื่อผลงานก่อน ผลงานของบับเบิ้ลกัม หนูรักครูที่สุด ครูก็รักหนูนะจ๊ะ หนูชอบไปโรงเรียนมากเลยค่ะ หนูชอบไปโรงเรียน หนูชอบไปโรงเรียน <laughs> ตริง ได้เวลา say bye bye แล้วจ้า ได้เวลา say bye bye แล้ว bye bye ค่ะครู bye bye จ้าแปะมือกันหน่อย เอาเท้าไปก่อนนะครูปรูปไอ้ยะตำ